สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปูจะมาสอนแฟชั่นดีไซน์กันนะคะ ก็ได้ร่างภาพนางแบบนะคะ ใส่ชุดราตรีนะคะ ผ่า หน้านะคะ เป็นผ่ากระโปรงนะคะ ถือกระเป๋านะคะ อันนี้ก็เป็นรูปร่างด้วยดินสอ เอช บี นะคะ ครูก็ร่างภาพไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาลงสีน้ำกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูก็จะใช้ ยางลบดินน้ำมันนะคะ ซับนะคะ ส่วน ของดินสอที่เข้มเกินไปนะคะ ให้ให้จางลงนะคะ วันนี้ก็จะ ซับ นะคะ ให้รอยดินสอจางลงนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลยนะคะ ก็เป็นภาพ นี้นะคะ ครูก็ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เต็มเต็มใบนะคะ ต่อไปเราก็มาระบายสีกันนะคะ เธอใส่ชุดสีชมพูนะคะ ชมพูเหลือบเหลือบนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาผสมสีกันนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเรามาใช้ อืม สีชมพูที่เราจะใช้นะคะ วันนี้ โอ้ขอไปค่ะ สีชมพูที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็คือ สีชมพูนี้นะคะ ชมพูนี้ แล้วก็ผสมด้วยสี แดงหน่อยนะคะ ผสมสีแดงลงไปนะคะ สีแดงกับสีชมพูนะคะ ผสมกันนะคะ จะออกมา ผสมสีแดงลงไป หน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ แดงอมชมพูนะคะ เราจะมาลงสีชุดของเธอกันเลยนะคะ วันนี้ครูปูใช้ตัวช่วย คือปากกาเคมีนะคะสำหรับ กรีดอายไลเนอร์ดวงตานะคะ ให้คมชัดขึ้นนะคะ ก็จะ ลงดวงตาก่อนนะคะ จะ ลากดวงตาก่อนนะคะ ใช้ ปากกาเคมี ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ลาก เส้นนะคะ ชั้นตานะคะ ให้ เข้มขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะลงสีน้ำนะคะ เพื่อให้ดวงตาดูแบบ คมชัดขึ้นนะคะ นี้นะคะครูก็จะลงช่วง ดวงตานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว พู่กันนะคะ พู่กันจะทำให้ เอ่อ ถ้าพู่กันไม่แหลมเล็กมากนะคะ ก็จะทำให้ตาเลอะได้นะคะ ก็จะ ตัดเส้นด้วย เอ่อ ดิน เอ่อ ปากกาเคมี ศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนนะคะ เราตัดเส้นด้วยปากกาเคมี ศูนย์จุดหนึ่ง เราก็มาระบายช่วง เสื้อผ้ากันเลยค่ะ ผสมสีชมพูนะคะ ผสมสีชมพูกับสีแดงนะคะ เข้าด้วยกันนะคะ เราก็จะมาระบายชุดนะคะ เป็น เหลือบๆนะคะ เราก็จะลง ชุด นะคะของเธอนะคะ ลงเป็น นี่นะคะ เป็น ชุดเป็น ผ่าหน้านะคะ ผ่าหน้านะคะ เว้าลึกลงมาหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ครูก็จะลาก ผสม น้ำ ให้จางนะคะ สี เพราะว่า จะเป็นแบบผ้าเครปมันนะคะ ผ้าเครปมันนะคะ ผ้าที่มีความมันเหลือบๆนะคะ ดังนั้นก็จะไม่ใช้สีเข้มนะคะ ลง ลงสีอ่อนไปก่อนเลยนะคะ ช่วงตรงนี้นะคะก็จะเป็นคอนะคะ รอบคอนะคะ เป็นไส้ไก่นะคะ ตรงนี้เราก็จะลง เราลงน้ำหนัก อ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาใส่น้ำหนักเข้มทีหลังนะคะ ลงไปให้ทั่วเลยนะคะ ช่วง ชุดนะคะ ผสมสีแดงกับสีชมพูนะคะ ผสม เป็นสีแดง อมชมพูกันนะคะ เราก็จะลง นี่นะคะ เราก็จะใส่ ผสมสีกันก่อนนะคะ ผสมสี สีแดงนะคะ อมชมพูนะคะ ครูก็จะลง เติมน้ำไปนิดหน่อยนะคะ ให้เจือจางนะคะ จากนั้นเราก็มา ลงช่วง ชุดนะคะ ลงช่วงชุดนะคะ ลงไปเลยนะคะ ที่เป็นผ้านะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยย่นช่วงสะโพกนะคะ ตรงนี้ก็จะลง ระบายให้ทั่วช่วงตัวชุดนะคะ นี่นะคะ เราก็ลงให้ทั่วช่วงตัวชุดนะคะ ส่วนช่วงคิ้วกับตาผมนะคะ เราก็จะมาใส่รายละเอียดกันนะคะ ช่วงผมนะคะ ตอนนี้เรามาลง